สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินประชาอุทิศซอย ห้าสิบสี่ นะครับที่ดินแปลงด้านซ้ายมือที่มีการปิดรั้วสังกะสีไว้นะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่เนื้อที่ หกร้อยสิบ ตารางวาทำเลดีย่านใจกลางเมืองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูขั้นตอนการเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้กันนะครับ ถ้าหากคุณมาจากประชาอุทิศช่วงซอยต้นๆหรือมาจากแยกประชาอุทิศนะครับให้ขับตรงขึ้นไปทางมหาวิทยาลัยบางมดนะครับ ขับผ่านห้างแมคโครไปก่อนด้านซ้ายมือนี้นะครับแล้วก็ ขับผ่านมหาวิทยาลัยบางมดด้านขวามือนะครับหลังจากผ่านมหาวิทยาลัยไปแล้วเนี่ย ขับไปอีกนิดหนึ่งก็จะมาถึงกับแยกนาหลวงนะครับ ตรงแยกนี้เลยนะครับถ้าเลี้ยวขวามันจะไปทางพุทธบูชาแต่ให้เราเลี้ยวซ้ายไปทางตลาดทุ่งคุนะครับเพราะว่าประชาอุทิศซอยห้าสี่เนี่ยจะอยู่เยื้องๆกันกับตลาดทุ่งคุนะครับ โอเคครับแล้วก็วิ่งตรงมาเลยนะครับก็จะเจอ ตลาดทุ่งคุอยู่ด้านซ้ายมือแล้วนะครับ พอขับผ่านสะพานลอยนี้ไปก็ให้เตรียมเลี้ยวขวาหน้าเลยปากซอยประชาอุทิศห้าสี่จะมีห้างทองสุพรรณอยู่นะครับสุพรรณเยาวราช โอเคครับหลังจากขับเข้ามาแล้วให้ขับตรงตามแนวเส้นเหลืองของถนนนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปนะครับต้องบอกก่อนว่าซอยทางเข้าที่ดินเนี่ยมันจะไม่มีป้ายเขียนบอกไว้ให้สังเกตด้านซ้ายมือนะครับให้ขับไปจนถึงแยกสิบห้านะครับโอเคครับมาถึงแยกสิบห้าแล้วนะครับก็ให้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาฝั่งตรงข้ามแยกสิบห้าได้เลยนะครับ เข้าซอยที่ดินมาแล้วนะครับพอข้ามสะพานลอยนี้ไปก็จะเจอที่ดินอยู่ด้านซ้ายมือนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าหันหน้าเข้าหาที่ดินเนี่ยด้านซ้ายของที่ดินแล้วก็ด้านหลังของที่ดินเนี่ยจะติดลำกระโดงนะครับจะเป็นคลองน้ำเล็กๆนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องระยะล่นนะครับเพราะว่าตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะครับผมจะมีระบุไว้อยู่ว่าถ้าเกิดคลองหรือลำกระโดงที่กว้างไม่ถึงสิบเมตรเนี่ยก็สามารถล่นเวลาก่อสร้างล่นได้ตามปกติได้เลย สองถึงสาม เมตรอันนี้เจ้าของมีการทำเขื่อนกั้นน้ำไว้แล้วนะครับก็ทำไปหมดมูลค่าเป็นทำไปเป็นล้านบาทนะครับที่ดินก็ตามแนวสังกะสีนี้เลยนะครับที่ดินหน้ากว้างห้าสิบห้าเมตรนะครับผม ส่วนถนนหน้าที่ดินเนี่ยจะกว้างอยู่ที่สิบสองเมตรนะครับ แนวที่ดินก็จะตรงยาวมาเรื่อยๆมาจนถึงจุดบริเวณตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้จะมีทำกำแพงกั้นไว้แล้วนะครับผมส่วนสังกะสีฝั่งด้านขวามือที่ต่ำกว่าก็จะเป็นแปลงที่ดินคนอื่นนะครับ ที่ดินจะมาถึงแนวตรงนี้แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในที่ดินจะมีการถมดินสูงเมตรครึ่ง แต่อันนี้ถมมานานแล้วดินมันอาจจะยุบตัวลงไปบ้างอาจจะเหลืออยู่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับก็ก็สามารถปลูกสร้างอาคารอะไรต่างๆได้เลยนะครับเพราะว่าดินถมมานานแล้วก็อยู่ตัวแล้วนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยการสัญจรการเดินทางเข้าออกค่อนข้างสะดวกมากแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับ จุดขึ้นลงทางด่วนสุขสวัสดิ์ด้วยนะครับผมใช้เวลาใช้ระยะเวลาเดินทางมาไม่ถึงสิบห้านาทีแล้วก็ใกล้ๆจุดขึ้นลงทางด่วนก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าราชบูรณะด้วยนะครับเป็น สถานีเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับอยู่ใกล้ๆกันเลย ก็สามารถเดินทางมายังจากหน้าที่ดินเดินทางมาตรงนี้ก็ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้านาทีเท่านั้นเองแล้วก็อยู่ใกล้กับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้วยนะครับผมก็เดินทางมายังถนนวงแหวนก็ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการฝากขายบ้านที่ดิน ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนนี้นะครับ และถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจ ช่วยกันกดไลค์กดชอบเยอะๆนะครับ และหากใครยังไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยกันกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดชมซับใหม่ๆในคลิปถัดไปนะครับ